จุมเรียบซัวโอ
โอ้ยอยากกินซาลาเปาเอาไหม
้ เอาเลยเอาเลยสั่งเลย
ปอนมานซาลาเปา
<laughs> ให้เขากดให้ดู
ปรีปรวนปล้ำ
จิ้มจิ้ม อ๋อ
ปล้ำ ปล้ำพันปล้ำ
อุ้ยลูกใหญ่มาก
ปรวน ปรุยปรีปรำปรวน
<laughs> มุย
มวยปรีปรำปรวน
<laughs> อ๋อ
มวย
อ๋อ 5,000 เรียว
Two piece
គេចេះ
อ๋อหนึ่งชิ้น2,500สองชิ้น 5,000
อ๋อ อ๋อ
និយាយមករស់
จะเอาสองชิ้นเลยใช่ไหม
เอาอันเดียวก็พอแล้วมั้ง
หัวลูกใหญ่มากอันนี้25 บาท
อันนี้ 25 บาทเฮ้ยเดี๋ยวมาลองชิมดูหอมมากเลย
2,500 2,500
2,500 <laughs> พูดไทยชัดมากเลย
ថែម 1000ទៀត
ออก อากุน
<laughs> อ๋อกุ้น
อากุนเจรัน
2500
ซาลาเปาคนละครึ่งคนละครึ่งอยู่
ซาลาเปา
នំបាយ
นมป้าย
นมไป
อ๋อ
នំ បាយ
นมไป นมไป
<laughs> เฮ้ยมันเป็นแบบ
โอ้
បាយ
นมไป
ใหญ่มาก ขนมอ๋อขนม
นมไป นมไป
នំបាយ
อ๋อ
នំបាយ
นมป้าย
นมไป นมไป
<laughs>
หัวลูกใหญ่มากอันนี้25 บาท
อันนี้ 25 บาท
เรามาดูว่าไส้อะไร อุ้ยหอมดีอะ
เธอลองแบ่งครึ่งเลย
เราจะดูข้างในว่าไส้อะไร
เออเดี๋ยวมาดูนะนี่ซาลาเปาอยู่ที่กัมพูชานะครับ
อุ้ยร้อนๆเลยจ้า
โอ้โหไส้หมูทุกคนโอ้ยลูกละ25 บาทน่ากินมาก อืม เป็นยังไง
ยังไง
ชะงัน
แป้งนุ่มมาก
เดี๋ยวนี่หน่อย
อร่อยมากค่ะทุกคนแป้งนุ่มมาก
ไหนลองชิมหน่อย อืม ชะงัน
ชื่องั้นเราเป็นคนที่กินซาลาเปาแล้วไม่กินไส้
อืม
มีใครเป็นเหมือนเราบ้าง กินซาลาเปาไม่กินไส้ <laughs> แต่ชอบกินแบบนี้นะที่มันมีติดหน่อยๆอ่ะ
<laughs>
เนี่ย
อย่างดาวต้องกินหมั่นโถ <laughs>
แต่มันโถมันไม่มีตัวนี้ติดไง
โอเค <chuckles> ต้องมีหน่อยหนึ่ง <chuckles> เออ
ต้องมีหน่อยนึง ใครกินเหมือนกันบ้างหรือว่าเป็นห้องผู้เดียวคนกัมพูชาดูอยู่คอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อืม อืม เขาเรียกว่าอะไร ชะงั่นชะงั่น
ต้องงั้น ซาลาเปาที่หมู่บ้านกำปงเจียงนะคะประเทศกัมพูชานะคะทุกคน ลูกใหญ่มาก
อร่อยดีอ่ะ หรือเราหิวข้าว หิวข้าวป่ะดิ
ที่พักเรามีอาหารด้วย
อืม